สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับ ผมท็อปช็อตหนึ่ง Channel G two G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ดังนั้นผมก็จะมาฟาร์มให้ดูหนึ่งตานะครับ แล้วผมรู้ได้ยังไง ง่ายๆนะครับ เราเพียงแค่กดตรงโหมดนักผู้พัฒนานะครับ โดยทั่วไป map ใหญ่ ๆ หรือเล็กๆ หรือกลางๆหรือขนาดไหนนะครับ โดยส่วนมากเขาจะหนึ่งเลยครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากครับ ตามจริงก็มีตั้งนานแล้วแหละ จะมี Discord แล้วก็จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองของ map นั้นๆนะครับ นี่ ถ้าเราอยากรู้ว่า map นั้นจะมีอัปเดตอะไรบ้าง เราก็เพียงแค่เข้าไป Discord ครับ แล้วข้อดีของ map นี้นะครับ Discord เขาเข้าไม่ยากครับ เข้าง่ายๆปุ๊บ เข้าทันทีครับ ไม่มีที่แบบว่าเราต้องยืนยันตัวตนหรือไปกดลิงก์นู้นลิงก์นั้นประมาณนี้ ที่แบบถึงจะสามารถเข้าได้นะ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ เข้าเข้าปุ๊บได้เลยครับ แต่เราจะต้องศึกษากฎด้วยนะครับว่ามันจะมีกฎอะไรบ้าง ไม่งั้นจะโดนขังคุกได้นะครับ เห็นไหมนี่ ประมาณนี้นี่คือคุกนะครับ <laughs> นี่มีปลดแบนด้วย ใครอยากจะบันเทิงก็เข้ามาได้นะครับ คือ map นี้ถึงแม้คนจะเล่นไม่เยอะแบบเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แต่เขาแต่ก่อนนะจะมีแชทกันทั้งวันนะครับ ผมก็งงอยู่กัน เอ๊ะพูดอะไรกันนะครับ นี่ let's talk นะครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ย <laughs> นี่มีพูดนะครับ แต่ก่อนนี่จะแชทเยอะมากครับ ผมแบบเลื่อนดูไม่ไม่หวาดไม่ไหวเลยอ่ะ นี่ประมาณนี้ครับของ Discord ของ Map Dark Diver นะครับ เขาจะชื่อว่า Dark Empire นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน เอ้ย เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ ไหน คลิปตัวอย่าง เฮ้ย คลิปตัวอย่างหายอุ้ย อ่ะ มาดูก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวกด YouTube ดูอ่ะ YouTube นะครับ เห็นไหมนี่ก็กดไปที่วิดีโอนะครับ นี่ trailer นะครับเนี่ยเนี่ยผมกดให้ดูเลยครับ อันนี้เป็นเป็นคลิป trailer ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ยังไม่เสร็จนะครับ เห็นเขาว่างั้นนะครับ เพราะว่าผมลองไปอ่านใน Discord แล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ เฮ้ย เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่เฮ้ย ถ้าติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะไปตัดตรงนี้ออกนะ อ่า เดี๋ยวดูให้จบก่อนครับนี่ ประมาณนี้แหละ เนี่ย รีเลยกัน ถ้าน้องอยากดูเต็มๆนะครับ ก็คลิกดูที่ Dark Inslash ได้นะครับ นี่แหละจะประมาณนี้ครับที่จะอัปเดตเข้ามา มา คราวนี้ผมก็จะไปฟาร์มรอสักหนึ่งตานะครับ ดูก่อน หาสมาชิกคนไทยก่อนนะครับ ว่ามีไหม โอ้ มันห้องเวียดนามนี่ภาษาเวียดนาม เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนนะครับ ไม่ใช่หาเหยื่อ เดี๋ยวผมจะใช้ไอเทม เอ้ย ไม่ใช่ดิ อาวุธเทพทูที่ผมมีตอนนี้นะครับ ใช้ให้ดูเลย อาวุธเทพทูที่ผมมีตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวปิดก่อน นี่ครับ ดาบ Dark Slayer เลเวลสิบนะครับ damage สามร้อย แล้วก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย cooldown สองวินาทีนะครับเนี่ยใส่ก่อนครับเอ้ยไม่ใช่เอาผิดผิดไม่ถูกปะเนี่ยโอ้ยเดินไปที่ด้วยที่ว่าไม่ได้เล่นนานครับเล่นหลาย map จัดเดี๋ยวฟังก์ชันแต่ละ map ก็จะไม่เหมือนกันนะ <laughs> พูดซะเป็นทางการเลยเอ้ามาใหม่ครับเดี๋ยวกดติดติดอุปกรณ์ก่อนเออระเบิดผมเอาอะไรมามั่งเนี่ย อ๋อโอเคอันนี้เป็นการอัปเดตใหม่ โอเค ระเบิดมีไอเทมเทพทูแล้วครับอาวุธรองก็ใช้ไอเทมเทพทูนะครับ เอส จี ศูนย์ Doomsday Level สิบนะครับระเบิดจะเป็น Sigma X คือเรียก robot เอ้ยไม่ใช่ robot เรียกหุ่นยนต์นี่เดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้จะราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับเราซื้อครั้งแรกจะอยู่ที่เลเวลบวกศูนย์จากนั้นถ้าเราอยากจะอัปเกรด แบบเลเวลสิบเลยครับแบบสายรีบนะครับเราก็กด E เรื่อยๆครับ มันก็จะเลเวลสิบนะครับแต่ถ้าใครไม่รีบ น้องก็เพียงแค่มาสุ่มตรงถ้าจำไม่ผิดระเบิด Sigma X เราจะต้องสุ่มที่ระเบิดนะครับแบบนี้เนี่ยเนี่ยสุ่มฟรีไปก่อนนะครับถ้าเราได้ซ้ำมันก็จะอัปเกรดเป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยประมาณนี้แหละเห็นไหม เนี่ยอย่างระเบิดผมนะครับก็เลเวลสิบละ เนี่ยเห็นไหมเลเวลสิบนะครับปิดตรงนี้ก่อนนี่จะได้เห็นชัด ต่อไปนะครับเกาะก็เป็น Warlord ไดนะครับ เกาะเทพทูนั่นเองราคาขายของเขาจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นู้นถ้าเวลาเราจะซื้อใช่ไหมครับ เราก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับคุยตัวนี้นะ เนี่ยเนี่ย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับเนี่ย ซื้อปุ๊บเราก็จะได้มาใช้ปั๊บนะครับก็จะอยู่ที่เลเวลศูนย์เหมือนเดิมแต่ถ้าเรา สายรีบเราก็กดซื้ออีกทีนะครับมันก็จะ อัปเกรดให้เป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับครั้งละเก้าสิบเก้ามันก็จะเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบครั้งเลเวลก็สิบนะครับหรือเก้าครั้งเนี่ยเก้าครั้งนะครับนี่มันก็จะเป็นเลเวลสิบอย่างนี้นะครับส่วนผมเนี่ยตอนนั้นนะครับคือผมก็ <laughs> ตอนนั้นเป็นช่วงโปรโมชั่นครับเขาแบบ ยังไงล่ะมีกิจกรรมที่แบบอัปเดตครั้งแรกครับเกาะ Warlord เข้ามา มันน่าจะอยู่หนึ่งสัปดาห์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้แต้ม point ในการไปแลกซื้อมานะครับถ้าใครไปย้อนดูคลิปหลังๆจะเห็นนะครับว่าผมใช้แต้ม point แลกมาครับส่วนไอ้ดามเนี่ยผม Robux ครับ <laughs> Robux นี่แหละก็จะพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับไม่ขอลงรายละเอียดนะมาคราวนี้ก็จะ ลงไปลุยหนึ่งด่านนะครับเพื่อเป็นการ sample ในวิธีฟาร์มฉบับของผมนะครับมา ก่อนอื่นผมจะหาคนไทยแถวนี้ก่อนว่ามีไหม ว่าแล้วผมพิมพ์แซดก่อนนะครับแชทก่อนนะครับ คนไทยมีไหมครับ นี่ต้องต้องบีบเสียงนะครับแบบ TikToker นะครับบางทีผมก็ไม่อยากแซวนะครับ เพราะว่ามันมี โอ้ยไม่พูดดีกว่าครับ เขาจะใช้เสียง เอ ไอ บางทีแอปเป็นหญิงนะครับโคตรฮาน่ะน้องก็ชอบไปหลงกลกันนะครับดังนั้นผมจะขอทำตามฮะ สวัสดีค่ะมีคนไทยไหมคะ คนไทย มีไหมคะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ ลงสักด่านไหมคะ ลงสักด่านไหมคะนี่ยังเกรียนเลย จะไปจะเอาไปลงคลิปค่ะ เกลียดชิบหาย จะเอาไปลงคลิปนะคะ เอาพิมพ์ผิดอีกเออพิมพ์พิมพ์ผิด ผมขำจนพิมพ์ผิด อ้าวเพื่อนไม่ตอบเลยมามาเดี๋ยวหาด่านครับอุ้ยมีแอปดีกว่าครับ เดี๋ยวผมแจมเขาเลยดีกว่า นี่ไง น้องอยากเห็นด่านไหนครับวิธีเล่นของแมปนี้ครับง่ายๆเลยน้องก็ลงกับชาวบ้านเขาเลยครับถ้าใครเห็นไอเทมเทพทูแบบนี้นะครับผมแนะนำลงกับเขาเลยครับเพราะว่า เขาจะพาผ่านเร็วครับเช่นผมเป็นต้นเดี๋ยวผมพาผ่านเร็วยังไงเดี๋ยวมาพาไปดูครับเมื่อเราลงด่านจบแล้วใช่ไหมครับเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเราก็กดนี่เอารางวัลนะครับถ้าน้องเช่นน้องลงด่าน Dark Moon จบแล้วน้องก็มากดเอานะครับมันจะได้ถ้าจะไม่ผิดจะได้ สี่พัน แต้มนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับสองด่านนะ ส่วนไอ้ด่านไอ้ เออมันด่านอีหยังวะ เฮ้ย ลืม เฮ้ยลืมจริงนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยว วีนี้สอง good player เออโอเคอ่ะพูดภาษาอังกฤษก็ได้โอเค โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ โอเค มามาโอเค go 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 จัดไปเลย Amun Elite อ่าเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวผมเล่นด่าน Amun Elite ให้ดูเลยครับเป็นระดับยากสุดนะครับ โอเค let's go let's go นายทำไมเราชื่อค่ะ ป้าค่ะ ป้าค่ะ ป้า we will go Amun Elite โอเค let's go ไปดิไปไปไปเร็ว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 เดี๋ยวเขาแย่งเร็วเร็วเร็วค่ะ อ้าว เดี๋ยวต้องรอคนที่ชื่อ ไหนอะ For Amun Limit ซามูเอลอะซามูเอลอ๋อซามูเอลคนนี้ เอ๊ะเดี๋ยวรอซามูเอลกันนะคะ <laughs> เฮ้ยสมาชิกจะลงด้วย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า เพราะว่าพอดีเจอแบบผู้เล่นสดๆแบบนี้แหละสดๆเรียวๆนะครับเหมือนไลฟ์สดผมก็จะไม่ตัดเลยนะครับให้เห็นบรรยากาศเลย เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ไปดีกว่าครับเพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ตามจริงนะครับสามน่ะมันเท่ากับสี่นะ มามาดูกันนะครับ คราวนี้ก็จะมาลุยฟาร์มให้ดูนะครับว่าไหวไหมอันนี้เป็นโหมดระดับ Elite นะครับเขาเลือกลง Elite ดาบที่ผมใช้คือเป็นดาบเทปทูนะครับ เป็นดาบชื่ออะไร Dark Slayer มั้ง แล้วก็อาวุธเกาะเป็น โอ้โหเสียงดังเดี๋ยวผมหลีลำโพงแป๊บหนึ่งนะ โอเคมา let's go ลุยลุยค่ะป่ะลุย ลุย โอ้เป็นเรื่องมังกรเลย ผมไม่ปะและเบิดเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เอ๊ะปกติ ถ้าเขากลางซิกมาโดมอย่างนี้ก็ไม่ต้องเรียกมังกรได้ครับ นี่ โอ้โหโดนมีเนี่ย อืมนี่เราก็อยู่ในโดมได้นะครับเนี่ย เพราะว่าอยู่ในโดมมันลด damage นะครับลดได้เยอะพอสมควรนะครับถ้าซิกมาโดมเห็นไหมดูเลือดผมเฮ้ยไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ยโอ้มัน elite เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนี่ปาระเบิดฮิวรอเลยครับนี่ไม่เป็นไรครับผมอยู่ในซิกมาโดมครับ อ่า เอาอีกคนไปไหนละ นี่ครับวิธีลุยก็จะประมาณนี้แหละมา ต่อไปเดี๋ยวผมจะเรียกมังกรให้ดูนะครับ คูลดาวของดาบคือสองวินาทีนะครับ เรียกเลยโอ้โหพ่นไฟแรงกันมันคือ elite ระดับ elite โอ้เกือบขี้แตก เฮ้ยเพื่อความรวดเร็วนะครับผมบินดีกว่า ไปอ๋อมันมันคือผมโอ้ยมันคือเอ้ย ทำไมโดน knockback knockback คือล้มนะครับ เห็นเดี๋ยวน้องไม่เข้าใจมา ลุยเอ้ยผมเป็นผู้หญิงนี่ ไปลุยกัน ตีมัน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  มา เฮ้ยพากเสียงตัวเองดีกว่าครับอย่าไปแอปเป็นผู้หญิงเลยครับโอ้โห ระดับ elite นี่มันโหดจริงๆไม่ได้ลงนานนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้มาฟาร์มนานมั้ง นี่คือระดับ elite นะครับเขาพาลงนะผมก็ลงกับเขา เพื่อนเพื่อนมานาหมดใช่ไหม ไม่เป็นไร เอาเลือดก่อน โอเคเลือดพร้อมต่อไปไปเก็บโอ้โหไข่มันคือ เก็บสิบสองเลยเหรอ เฮ้ยปกติมันต้องเก็บหกไม่ใช่เหรอ โอ้โหดนะเนี่ย ไม่เป็นไร เอาเอากดผิด <laughs> ไม่กดพ่นไฟพ่นไฟจะกด X นะครับ โอ้เก็บได้ทีละอย่าง เอาเอามาลงอะไรใกล้กันเนี่ยโอ้โหงานงอกละ ผมกดขึ้นมังกรไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมก็เลยวิ่งแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนใครตามมาไหม เพื่อนไหวอยู่หรอมั้งเอองั้นแหละล่อไปล่อไปเอองั้นแหละ ถ้าน้องเล่นด่านนี้นะครับก็อย่าอยู่เฉยๆนะไม่งั้นเราจะโดนหอกนะครับหอกมันจะติดสตันนะ เฮ้ยโดนฟันป่ะเนี่ย เอาเพื่อนตายเสียชีวิตแล้วเหรอ งานงอกแล้วนี่ไง รอก่อนนะครับ โอ้สิบสอง ผมก็เพิ่งรู้เลยว่าเป็นสิบสองเดี๋ยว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 ชุบก่อน อืมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะระดับ ชุบยังเนี่ยชุบแล้วแหละโอเคไปละ มังกือผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ โหดเว้ยเอ้ย เพิ่งรู้นะนี่ว่าปรับสิบสองแต่ก่อนมันหกไม่ใช่เหรอโอ้คลิปยาวเลยครับมาเป็นไรให้ดู gameplay แบบ แบบนานๆนะครับมามา อีกคนยังอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้นะครับตอนนี้ผมก็ทำภารกิจก่อนครับคือเก็บไข่ไปวางจุดนะครับตามทำไมเจอนี่ ไหนล่ะไหนล่ะเช็คก่อนครับเช็คนี่เวลาเฮ้ย มังกรผมตายเหรอ โอ้โห เอ้าซิกมาเอ้ยซิกมาโดมทำไม ทำไมอยู่เขาเรียกอะไรอยู่นานครับโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมังกรผมอยู่ไหนผมต้องบินเก็บไข่แล้วครับ เออเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเพิ่งเก็บได้สามเมก มังกร มังกรอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมังกรน่าจะติดหินนะครับงานเข้าแล้วมังกรไม่เป็นไรครับผมเรียกหุ่นเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ จะได้ปีนภูเขาขึ้นไปแล้วก็ save เลือดตัวเองนะครับเดี๋ยวรอหุ่นก่อนนี่ก็มารีวิวพวก item เทพตูต่างๆนะครับที่ผมมีไปเลยไป เออไปเพื่อความรวดเร็วนี่อย่างนี้ครับจึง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  ถ้าเลือดหุ่นยนต์นะครับจะอยู่ตรงซ้ายมือนะครับหลอดเขียวๆเลย เนี่ยเวลาเราใช้งานไปนะครับจะมีค่าสึกหรอนะครับเอากด กด โอ้โอ้กดลงไม่ได้วิธีลงจากหุ่นยนต์นะครับเราจะต้องกดสลับอาวุธเออเผื่อใครไม่รู้นะครับนี่ แล้วเก็บไข่ปุ๊บเราก็ลงครับ มังกือผมไปติดหินตรงไหนวะเนี่ยโอ้ย อืม ยิงมัน โอ้โหยาวเลยคราวนี้ยาวของจริงครับ ซิกมาโดมค้างแฮะสงสัยบั๊กนะครับ เพื่อนเก็บได้กี่อันแล้วนี่สี่ <laughs> โอ้ ไปไป ต่อไปก็สลับอาวุธนะครับนี่ โอเคขึ้นหุ่นต่อครับ มังกรผมไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวยิงเคลียร์ก่อน ต่อไปก็ไปเก็บไข่ตรงนั้นก่อนโอ้โห เก็บซะลากเลือดเลย <laughs> ลากเลือดของจริงสิบหกฟอง นานของจริงนะครับคราวนี้นานนาน ลงก่อนกดสลับอาวุธครับ พอกดสลับปุ๊บผมมาเก็บไข่ปั๊บแล้วก็ขึ้นหุ่นครับนี่วิธี save เลือดของตัวเองนะครับ เรามี item เทพทูเราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> คือต้องใช้จริงๆเพราะว่า มังกรนี่เขาตีโหดนะครับเพราะว่าที่ผมเล่นนี่เป็นระดับ elite มามาเดี๋ยวไปวางนะครับเพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนไม่ช่วยเก็บเลยให้ผมเก็บอย่างเดียวเหรอเพื่อน มันก็ช้าสิเออโอ้โห กด วางก่อน โอเคเจ็ดฟองละ แสดงว่าถ้าเล่นระดับ elite เราจะต้องลงกับคนอื่นนะครับที่แบบเขาโหดนะครับอ้าวกระสุนหมดถ้ากระสุนหมดกด R นะครับกด R อ้าว ยังไม่ reload อีก ไปเอาไข่ข้างบนนะครับ เลือดหุ่นยนต์ผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยกระโดดอย่างนี้เอาเพื่อนเสียชีวิตแล้วอึบอึบโอ้ยตรงนี้ขึ้นได้ไหม นายไหวหรือเปล่านาย งานงอกแล้วผมกระโดดบ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ต้องตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ได้ไหมหุ่นยนต์ก็จะระเบิดแล้ว อึบก่อนระเบิดอึบอึบอึบเร็วเร็วโอ้ยโอ้ย มังกรอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว มันมาพ่น เดี๋ยวผมเก็บไข่ก่อนไข่เหลือ เปลี่ยนมาใช้ดาบนะครับนี่ ดาบข้อดีของอาวุธเทพถูครับมันจะไปขึ้นเวลาเราใช้นะครับขึ้นปานดาบนะมันจะไปข้างหน้ากับข้างหลังครับดังนั้น ถ้ามันตามเราอยู่ข้างหลังนี่เราก็จะสามารถตีมันตายได้ครับ มังกรอยู่ไหนนี่ เฮ้ยมังกรผมไม่ติดหินเนี่ย พลาดแล้ว เดี๋ยวผมไปหามังกรก่อน มังกรอยู่ไหนมังกรโอ้โหไปติดตรงนั้น <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก จะทำให้ผมเก็บไข่ได้ไวครับผมต้องไปเอามังกรนะ โอ้ เฮ้ยหลบหลบฮิวเลือดนะครับฮิวเลือดก่อนมามาเออ เออมังกร นะ ไข่เหลือสี่ฟองนะครับ เฮ้ย เพื่อนๆอยู่ไหนเนี่ย ไปเก็บสองลูกตรงนี้ก่อน มา โอ้โหเก็บได้ทีละลูกแล้วเราก็ปีนมังกรนะครับ ปีนมังกรแล้วก็ไปวางตรงกลางแค่นี้แหละครับภารกิจของด่านอามุนนะครับ อืม โอ้ เอ้ยผิดผิดจุด เออเก้าแล้ว อันนี้ใครหรือคนนี่โอ้โหไม่ใช่ละอันนี้มังกรฝั่งตรงข้าม <laughs> เอ้ยเลือดเหลือครึ่งนึง คูลดาว เอช พี เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย อ่า โอ้เหลืออีกสองฟอง โอ้ เหลืออีกฟองเดียว โอเคอืมหลบก่อน รีเลือดก่อนครับ จากนั้น เดี๋ยวตรงไหนอีกอ่ะ เดี๋ยวตรงนู้น เดี๋ยวผมไปเก็บเอง อืมนี่ปลาหนึ่งทีจะสู้บอสไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่มั้งผมไม่ได้เอาซิกมาโดมามานะครับ มันก็จะเล่นยากนิดนึงนะ เออ มังกร ลงไปขี่ก่อน เออครับคราวนี้ก็จะสิบสองฟอร์มแล้วนะครับ แต่ต้องดูเพื่อนก่อน พอเราวางไข่ครบใช่ไหมครับก็ต้องถามเพื่อนๆก่อนนะครับว่าพร้อมกันหรือยังจะต้องเคลียร์พวกลูกกระจอกหรือตัวกิ๊กกี้เนี่ยให้หมดก่อนนะครับ ตัวกิ๊กกี้ก็จะมีตรงไหนบ้างอ่ะ นู่นบินไปตีนู่นไปนี่พวกปลาหอครับโอ้โห มา ตามจริงผมต้องรอ cooldown หุ่นก่อน ปลาตรงนี้ นี่ ทั้งหุ่นก็พร้อม เออ เพื่อนพิมพ์ว่าไง spear เหรอ ไหนเคลียร์เคลียร์หมดยังเช็คกันดิ หมดแล้วมั้ง cooldown หุ่นก็ตามจริงผมต้องให้ cooldown หุ่นมันครบก่อน แต่ไม่เป็นไรครับอัดได้ <laughs> เปอร์เซ็นต์ผ่านก็จะมีอยู่นะ พร้อมกันยังเอ่ยพร้อมกันยัง ถ้าจะพิมพ์แชทผมต้องกดเปลี่ยนอาวุธนี่แล้วก็พิมพ์อย่างนี้ครับ Yeah oh yeah oh yeah ไปเลย ซิกมาโดมละเพื่อน ซิกมาโดม โอ้ yeah โอ้มังกรบังมังกรของไผ่บ้างนี่ ก่อนอื่นก็ต้องปาระเบิดทักทายบอสก่อน หุ่นยนต์ใช้พอดีก็จะ cooldown พอดีครับ เอายังยังยังอีกเร็ว เพื่อนรออะไรรอ cooldown ระเบิดเหรอ ผมพร้อมปาระเบิดแล้วเนี่ย I can โอ้โห เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ Move the Dragon จะให้ย้ายมังกรเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมังกรผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอเค เอา เฮ้ยขึ้นมังกรไม่ได้ งานงอกแล้วเอาบัก อ๋อขึ้นได้แล้วครับ มาแล้ว มาลุยครับลุย เอา อันไหนตัวจริงตัวปลอมนี่ อ๋อตัวนี้ <laughs> ด้วยที่ไม่ได้เล่นนานเออ ปลามันเออ โอ้ โอ้ไม่ไม่มังกรข้ามังกรข้าเออ มาครับนี่นี่คือระดับ elite นะครับ บอสจะตีเราโหดมากดูเลือดผมเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เรากำลังปะทะกันบนฟ้านะครับ ปาระเบิดไปก่อน นี่ โอ้ โอ้ยโดน damage โอ้มาฉีดค่อยค่อยไม่เอา เพื่อนมาหาหมดแล้ว ทนไหมเพื่อน นี่ ทนไหมเพื่อน ผมก็จะตายเหมือนกัน เพื่อนยังยิงหุ่นยนต์อยู่ครับยังใช้หุ่นยนต์อยู่อีกคนหนึ่งที่เขาสายซับนะครับคือใช้เกาะเมอร์คิวรี <laughs> มันถูกเปล่า เกาะสีชมพูอ่ะหวานแหววอ่ะเกาะนั้นจะเป็นเกาะซับนะครับ คือสามารถชุบได้เลยแล้วก็มีฮิวเลือดในตัวนะครับเฮ้ย โอ้ยไม่ไม่ โอ้ยเสียชีวิตเพื่อนซุบหน่อย เร็วเร็ว เออตามจริงอ่ะผมแกล้งตายนะเพื่อนผมจะเอาฉากนี้ นี่มาแล้วคือมาแล้วมาแล้ว มาครับ อือไป มังกรข้าพเจ้าอยู่ใส โอ้โหแล้วก็มายิงค่อยเนี่ยนะ ถ้าเราอยู่ใกล้เพื่อนที่มีเกาะเมอร์คิวรีนะครับเมอร์คิวรีนะมั้ง เราก็จะได้รีเลือดด้วยนะครับ แล้วมังกรผมอยู่ไหนเนี่ย มังกรมังกรตายน่าจะตายด้วยนะครับโอ้โห เรียกมังกรมังกร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ทนไว้เพื่อนปามันก่อนมังกรมาแล้วเออเอ้ยยิงมังกร มังกรเลือดลด มาปะทะครับเฮ้ยเอาหน่อยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเร็วเร็วโอ้โหฉีดใจฉีดค่อย โอ้โหพ่นไฟ โอ้โหมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน ใกล้ตายละบอสใกล้ตายด้วยครับ อ่าเรียบร้อยคราวนี้บอสอยู่ไหนล่ะหนีอยู่ใต้ผมครับ เออตอนนี้เป็นตัวล่อนะครับ ปาระเบิดก่อน อีให้มันโดนอย่างนั้นแหละ นี่อย่างนี้ครับ อย่าบอกนะว่ากระโดดมาใส่ เป็นไปได้นะเดี๋ยวผมดูก่อนไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เราต้องเข้าไปพ่นไฟใส่ โอ้เฮ้ยโอ้โหจะลอยมาใส่ลบลบลบ โอ้ยไหนล่ะ โอ้โห เฮ้ยเลือดผมลดแล้วนี่ โอ้บังคับยากเดี๋ยวผมบินไปต่ำๆกัน คอยดูนะครับไหนล่ะ หาอยู่โอ้ย ไหนอะไหนโอ้ยมันกำลังชาร์จกำลังชาร์จ เพื่อนยิงอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนไปบินเล่นอะไร เออช่วยกันยิงหน่อยสิ โอ้โหอย่างเท่เลยนั่น skill บอสครับนั่นเห็นไหม คราวนี้เปลี่ยนสลับเป็น เดี๋ยวเอาหุ่นยนต์ก่อน เออหุ่นยนต์งาน นี่อย่างนี้ครับไปไหม <laughs> เน้นลอยครับแต่มานาผมใกล้หมดละ พ่นไฟ พ่นไฟพ่นไฟ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยปาระเบิดก่อนปาระเบิดหิวเอ้ยลบลบขึ้นหุ่น เอาตัวรอด กดเอ้ย ขานี้ก็ยิงมันเออ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ยผ่านแล้ว โคตรเหนื่อยเลย <laughs> เรียบร้อยครับนี่ครับโชว์ประสิทธิภาพไอเทมเทพทูในระดับโหมด Elite นะครับ ตอนแรกผมว่าจะเล่นโหมดธรรมดาเออ พอดีเขาชวนมีคนชวนนะครับว่าฮะมาลงโหมด Elite ผมก็ไปเล่นกับเขานะครับนะ เรียบร้อยโอ้สนุกสนุก ไม่ได้มาเล่นนานครับเอ้ยยังไม่ได้ลงจากหุ่นเลย ตัวผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เพื่อนก็รีบทำเกิน อ่าขึ้นครับ เฮ้ยยิงได้เว้ย โอ้มันยิงได้ไหม อ่าแล้วคราวนี้พอเราเคลียร์ด่านนั้นเสร็จใช่ไหมครับเราก็มาเอารางวัลครับนี่แหละวิธีฟาร์มครับ แต่ถ้าฟาร์มเน้นความเร็วจริงๆผมแนะนำให้ลงระดับปกตินะครับมันจะเร็วกว่าเยอะครับมาคราวนี้เมื่อเรา จบระดับ Elite แล้วเราจะได้เท่าไหร่มาดูกันครับ อามุนนะครับกดปุ๊บเอ้ยอ๋อได้ แปดพัน อ๋อแต่ไอ้ค่าที่แบบเขาเรียกอะไรค่าการยึดธงนะครับเราจะได้มาสองแต้มนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะเนี่ย ได้มาสองแต้มนะครับลืมดูค่าเก่าเลยเท่าไหร่ มา นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศ Dark Diver นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ